สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำครึ่งเดือน ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไป แล้วก็บางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณเลยก็ได้ เพราะว่านี่คือการอ่านโดยรวม อ่านโดยการอ่านโดยรวมโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงแค่กับกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกที่เป็นคนโสดก่อนเลยว่า ในความรัก ในเรื่องความรักเนี่ย คนโสดชาวราศีพิจิก ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง The Magician Nine Nine of Wands Page of Wands King of Pentacles และก็ไพ่หนึ่งดาบ ขอไพ่ขยายหนึ่งดาบหน่อยค่ะ ว้าว สำหรับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ ถ้าสำหรับใครที่แบบหมกตัวอยู่แต่กับบ้านอะหรือชีวิตอยู่กับการหาเงินหาทอง ไม่มีเวลาที่จะออกไปพบเจอใคร ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าไพ่ The Magician กับไพ่ Nine of Wands เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยี การสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ การพูดคุยกัน talking กันผ่านเทคผ่านข้อความอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เจอใครบางคนที่เป็นคนทางไกล เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands คือระยะทางระหว่างคุณกับเขาเป็นปัญหา คุณจะได้เจอใครบางคนที่เป็นคนทางไกล แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยนะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่คิงเหรียญ คนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย จะเป็นคนที่จริงๆรูปร่างสันทัดแล้วก็หน้าตาไม่ได้ดีเวอร์ แต่แค่ว่าเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มีพร้อมในทุกสิ่งทุกอย่างละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการทองหรือว่าอาชีพที่มั่นคง เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอสายเปย์แล้วก็เป็นคนที่การเงินดี หรือเรียกง่ายๆคือรวยนั่นแหละค่ะ เข้ามาในชีวิตคุณ แต่การเข้ามาของเขาอะ มันเป็นการเข้ามาผ่านทางแพลตฟอร์ม การพูดคุย แชท ข้อความอะไรพวกนี้ค่ะ เข้ามา แต่และก็ถ้าคุณไม่ติดในเรื่องของระยะทางนะ ไพ่แปดถ้วย ถ้าคุณไม่ติด ถ้าคุณยอมรับได้กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นระยะทางไกลอะ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา ก็คือมีโอกาสได้คุยได้สานต่อ หรือว่ามีโอกาสที่จะถูกอกถูกใจกัน เป็นคนที่ใช่ของกันและกัน แล้วก็คบกันในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกสำหรับใครที่อยู่โสดมานาน มีโอกาสได้เจอความรักทางไกล แล้วก็เป็นความรักในโลกออนไลน์ แต่สุดท้ายสามารถกลายเป็นตัวจริงของกันและกันได้ค่ะ แล้วก็ดูเหมือนเขาจะเป็นสายเปย์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูต่อให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้างคะ ชาวราศีพิจิก ดูอดีตก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบ สามถ้วย The World Queen ดาบ และไพ่ The High Priestess ขอไพ่ขยาย The World ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician มันคือการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กับคนเก่าๆที่ไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณเลย และตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเขาดูเขาดูเหมือนไม่ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบคุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ และในตอนนี้คุณก็ไม่รู้ด้วยว่าเราคุยกันในฐานะไหน ฐานะเพื่อนหรือเปล่าหรือคนที่มีใจให้กัน เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วความสัมพันธ์มันดู มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันแบบชิลๆสบายไม่ให้สถานะกัน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่กลับมาเริ่มต้นคุยกันใหม่ และในตอนนี้เรามองว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ว่าตอนนี้เราคืออะไรของกันและกัน จริงจังแค่ไหน จะไปต่อด้วยกันไหม หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณคิดไปเอง อันนี้เรามองว่าคุณกำลังเกิดความสงสัยในความสัมพันธ์ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเจ็ดดาบก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันแบบลับๆ ไม่มีใครรู้ แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของกันและกันมากนัก และมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่วนอยู่ตลอดเวลา หรือบางคนทำงานร่วมกัน มันก็เลยยังต้องเจอกัน มันก็เลยต้องวนเข้าหากัน ทีนี้พอถามไพ่ว่า The World ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาคู่กับไพ่ The Fool ก็คือคุณอาจจะเคยถอดใจกับคนคนนี้แล้วแหละ หรือเรียกง่ายๆ คือคุณก็มีใจให้กับเขาแหละ แต่ในอดีตที่ผ่านมาเคยถอดใจ เพราะว่าเขาทำตัวติดเล่นติดตลก แล้วคุณอาจจะไม่ชอบคนคนบุคลิกนี้ แต่ก็ดันชอบเขาไปแล้ว คือบุคลิกของเขาอะไม่ได้ทำให้คุณตกหลุมหลุมรัก แต่ว่าการพูดคุยหรือการ take care กันที่มันดูพิเศษในบางช่วงอะมันทำให้คุณเนี่ยไปชอบเขา แต่ความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดกับคุณค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันคืออะไร มันดูเหมือนคิดไปเองทั้งคู่ต่างต่างคิดไปเองว่าตอนเนี้ยเราชอบกันแต่ไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ไม่มีใครรู้ แล้วก็ ยังดูไม่ได้จีบกันชัดเจนมากนักด้วย เรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างงงๆนิดนึงสำหรับคุณกับเขา ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไหนดูซิว่าเป็นยังไง สถานการณ์ปัจจุบันขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance Page of Wands Judgment The Chariot และไพ่ Six of Wands อ่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเรามองว่ามีการคุยกันน้อยลง แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะต้องแยกทาง คำว่าแยกทางก็คือ เอ่ออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เริ่มมองหา ที่อยู่ใหม่ ที่ทำงานใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทำให้มีระยะห่างในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และในตอนนี้เรามองว่า ตัวคุณและตัวเขาอาจจะเริ่มวางใจว่า เอ่อไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ดีกว่า เพราะเท่าที่ดูเราไม่มีสถานะ และในตอนนี้การคุยกันมันลดน้อยลงด้วย เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันเลยลดระดับลง แล้วกลายเป็นว่าเพื่อนร่วมงานที่ดี เอ่อ เพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน หรือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คุยกันที่คุยกันในรูปแบบที่สบายใจมากขึ้น แล้วก็ไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเลๆกันอยู่เลๆกันอยู่ก็คือว่ายังดูท่าทีอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ว่าเขาจะจีบไหม เขาจะเดินหน้าไหม เพราะว่าจริงๆก็มีแอบหวังค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ ยังไม่ได้เริ่มต้นเลย แล้วก็มีการห่างถอยออกมาอยู่ในระดับของเพื่อนอีกแล้วค่ะ ทีนี้เนี่ยพอมาดู energy ของความรู้สึกของคนทั้งคู่ซิว่าเป็นยังไง คุณกับเขาคิดยังไงต่อกัน ขอเริ่มจากชาวราศีพิจิกก่อนนะคะว่าเป็นยังไง The Magician จริงๆคุณก็น่าจะไม่เข้าใจตัวเองด้วยเหมือนกันว่าชอบเขาไหมหรือไม่ได้ชอบเขากันแน่ มันเหมือนเป็นความรู้สึกยึดติดที่ได้คุยกับคนคนนี้ค่ะ และในตอนนี้คุณรู้สึกว่าเขาก็ดูไม่ค่อยเข้าหาคุณ ไม่ได้มีท่าทีอะไรมากนัก ความรู้สึกที่เคยสนอกสนใจกัน มันก็เริ่มน้อยลงค่ะ ความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกที่มีต่อเขาเนี่ยไพ่ The Tower มันเริ่มเป็นความรู้สึกไม่พึงพอใจกับการกระทำของเขาที่คุยคุยหายหาย เดี๋ยวทำดีด้วยเหมือนให้เหมือนเห็นเราสำคัญ และก็ถอยห่างออกไป เรามองว่าคุณเริ่มไม่พอใจ คุณเริ่มรู้สึกไม่ดีกับเขาค่ะ และในตอนนี้ไพ่ The Hermit เหมือนยอมรับที่จะกลับมาอยู่โสดอีกครั้ง หลายๆคนที่มีประเด็นในตอนนี้อ่ะเป็นคนที่เคยโสดมานานมาก แล้วพอมามีคนนี้เข้ามา ก็รู้สึกเหมือนมีความหวัง แต่ก็ต้องถอยกลับไปอยู่ในมุมของตัวเองก็คือ กลับไปทำใจเลือกที่จะโสดอยู่ตัวคนเดียวอีกครั้งหนึ่งมากกว่า แล้วก็คาดหวังความสัมพันธ์ใหม่ก็คือเรียกง่ายคือถอดใจละ คุณถอดใจแล้วคุณไม่ไปต่อแล้วกับความสัมพันธ์นี้ ทีนี้พอมาดู energy ของเขาค่ะ ไหนดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก The Sun เขามีความเป็นเด็กหรือว่ามีความ alert แบบเด็กๆ มีความสนุกสนานซุกซนหรือว่าเป็นคนปั่นๆกวนๆนะคะ ตัวเขาเองอะไพ่ The Wheel ขอไพ่ขยาย Queen ดาบ สามถ้วย เพจเหรียญอ่ะเรามองว่าตัวเขาเป็นคนไม่จริงไม่จังอะค่ะ ในแง่ของความรู้สึกเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกชอบคุณอยู่นะ แต่เขาไม่ได้อยากเปลี่ยนสถานะ เขาอยากอยู่ในโมเมนต์ของการเป็นเพื่อน เพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมกับการแต่งงาน เขายังไม่พร้อมกับการมองอนาคต ยังไม่พร้อมกับการสร้างชีวิตคู่ชีวิตรัก ตอนนี้สิ่งที่เขาพร้อมที่จะสร้างคือเรื่องเงิน หรือโฟกัสในเรื่องเงิน ในตอนนี้เขาต้องการให้คุณกับเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันไปก่อน เขาไม่รีบ แล้วก็ดูเหมือนเขาจะอยากได้ความสนุกในการใช้ชีวิตมากกว่าที่จะลงหลักปักฐานกับใคร เพราะฉะนั้นในตอนนี้ความรู้สึกชอบพอของทั้งคู่มันยังไม่ได้มากพอที่จะดึงดูดซึ่งกันและกัน ทีนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะว่าในเดือนกันยายน ความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil Strength King ถ้วย สี่ถ้วย สิบถ้วยอ่ะเรามองว่าในช่วงเดือนกันยายนน่ะคุณจะรู้สึกแย่มากๆ เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้าง friendly แล้วก็เข้าหาคนอื่นก่อนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีคนเข้าหาเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเห็นว่าเขาเนี่ยไปยุ่งวุ่นวายกับคนเก่าๆ มีคนเก่าๆกลับมาวุ่นวายกับเขา มีคนใหม่ๆ เข้ามายุ่งกับเขาอีกก็คือเขาจะทำความรู้จักกับคนมากมายหลายคน มันอาจจะทำให้คุณเห็นแล้วรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกันยายนน่ะชีวิตของเขาคนนั้นน่ะยังดูแฮปปี้ดีอยู่ แต่ในขณะเดียวกันคือชาวราศีพิจิกอาจจะมองเขาในแง่ลบ หรือว่ามองเขาในแง่ของการที่ว่าดูเขาเจ้าชู้ ดูเขากระล่อนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มุมมองที่เคยชอบมันก็อาจจะเปลี่ยนไป คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกกันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ ค้อนทุบหัวใจ ไพ่แลกเปลี่ยน อ่ะเรามองว่าคุณทั้งคู่มีความแตกต่างกันก็ตรงที่ว่าคนใดคนหนึ่งมีความเป็นเด็กเกินไป ส่วนอีกคนหนึ่งจริงจังกับการใช้ชีวิตเกินไป และคุณเองก็ไม่ ไม่พร้อมกับการที่จะเสี่ยงเอาใจลงไปเล่นก่อน หรือว่าไม่พร้อมที่จะพยายามเพื่อใครก่อน เพราะด้วยความที่โสดมานานด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะดูแลกับคนคนนี้ หรือเรียกง่ายๆคือความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าได้คบกันจริงๆ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องดูแลเขามากกว่าที่เขาจะดูแลคุณ ไพ่เลยบอกว่าในอนาคตความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะ เดินหน้า สามารถที่จะพัฒนาได้ แต่คุณต้องเข้าใจบริบทหรือ เอ่อรูปแบบการใช้ชีวิต แล้วก็อุปนิสัยของเขาให้มากขึ้นก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเรามองว่ามีอะไรอ่ะควรถามกันออกไปให้ชัดเจนนะคะ จะดีกว่าดีกว่ามาเล่นเกม ดีกว่ามาพยายามเดาใจกัน มันจะทำให้คุณเสียความรู้สึกไปเรื่อยๆ และอีกอย่างนึงก็คือตัวเขาอะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรเขาอาจจะไม่ใช่คนคิดมาก คนที่คิดมากอาจจะเป็นตัวคุณ เพราะฉะนั้นมีอะไรควรพูดกันตรงๆ หรือถ้ารู้สึกว่าไม่อยากพูดตรงๆ ความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พึ่งพาอาศัยกันในรูปแบบเพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงานต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน สองห้าหกหก สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์แอดไลน์ทักทายเข้ามาสอบถามคิวหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ